มาในช่วงที่2ของพี่ดาบขับข่าวต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะเป็นห่วง
ใช่แล้วค่ะ อืม
ลูกแล้วก็หลานๆที่ว่ากำลังจะเข้าเรียนนี่ถ้าเกิดส่วนตัวสมมติกับน้องเศร้านี้เราแทบจะไม่รู้เลยว่าตอนนี้มันกำลังจะเข้าสู่ปีการศึกษาไหมเพราะว่าเรียนออนไลน์กันมาแบบ
ใช่แล้ว
100% ในช่วงก่อนหน้านี้
ก็คือพออยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ไม่รู้เลยแหละว่าเรียนเทอมไหนปีไหนอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นมาเคาะแล้วก็มาเตือนความทรงจำกันโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายแล้วก็แนวปฏิบัติการรับนักเรียนในปีการศึกษาของ
ใช่ค่ะ
2565 ในเขตพื้นที่ของสพม.สงขลาแล้วก็สตูล โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 พันนี้แต่ละโรงเรียนแล้วก็แดบภาพรวมเนี่ยจะมีแนวปฏิบัติพันธุ์ผือบางวันนี้ผู้ที่จะมารวมแรงกับเราค่ะท่านแรกท่านสร้างกรรักชูชื่นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูลค่ะ ต่อมานะคะท่านเสรีอินคงผู้อำนวยการโรงเรียนหัดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะท่านธิวิชยามีชูวรพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนจนะชนุปธรรมค่ะตอนนี้ทั้ง3ท่านนั่งอยู่ในรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้อนรับเข้าสู่รายการด้วยสวัสดีค่
สวัสดี
ส
ะ
ค่ะ
วัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ทั้ง3ท่านมารวมแรงกับเราในช่วงของพี่รับขับค้าวันนี้ก่อนอื่นถามท่านสร้างก่อนเลยค่ะว่าประเด็นสำคัญของนโยบายแล้วก็แนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับนักเรียนในปีการศึกษา 65 แล้วก็การเตรียมความพร้อมในภาพรวมในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเราเตรียมความพร้อมไปพันผือมั้งคะ
ครับขอบคุณมากๆครับท่านครับจริงๆแล้วเรื่องการรับนักเรียน ในภาวะปกติเนี่ย ก็ให้ความสำคัญ กับเรื่องของ ความโปร่งใส
ค่ะ
ตรงไปตรงมา เปิดเผยตรวจสอบได้ นะครับ แต่เมื่อเข้าสู่สถานการณ์ที่อยู่ในภาวะวิกฤตโควิดเนี่ยครับ ก็มีมาตรการที่ต้องเพิ่มขึ้นมา ในเรื่องของการป้องกัน การแพร่ระบาดโควิด ซึ่งพวกเราเองก็ผ่าน กระบวนการนี้มา 2-3 ปีแล้วนะครับตั้งแต่เรื่องของการวัดอุณหภูมิสวมหน้ากาก นะครับการเว้นระยะห่างหรือการลดความแออัด
ค่ะ
แต่สำหรับปีนี้ เป็นพิเศษ กระทรวงศึกษาธิการรวมกับกระทรวงสาธารณสุข ออกมาตรการให้นักเรียน กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มติดเชื้อ
ค่ะ
สามารถเข้าสอบ ในการสอบคัดเลือกข่าวม.1 และม.4 ได้ ดังนั้นโรงเรียนทุกโรง จึงจะต้องมี ห้องสอบ สำหรับเด็กกลุ่มเสี่ยง และเด็กกลุ่มติดเชื้อ ตามสภาพของแต่ละโรง นะครับซึ่งบางโรง อาจจะใช้การไปสอบที่โรงพยาบาล หรือบางโรงอาจจะเลือกใช้ การจัดองค์สอบเป็นการเฉพาะ นะครับแต่ต้องมี ในเรื่องนี้ให้กับเด็กๆนักเรียนทุกคน
ก็คืออยู่ในภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างที่พ่อบอกว่าถ้าเกิดสมมติยังน้องๆที่กักตัวหรือว่าเป็นผู้ป่วยโควิด -19 นี่แต่ละโรงเรียนต้องทำเป็นผือนะคะ
โรงเรียนจะต้องมีข้อมูลว่า ผู้สมัครเนี่ย มีอาการติดเชื้อ
อืม
นะครับหรืออาการที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย กี่คนนะครับแล้วก็
อืม
มีการจัดห้องสอบ นะครับให้กับเด็กกลุ่มนี้เป็นพิเศษนะครับการเว้นระยะห่างก็จะมีระยะห่างมากกว่าห้องปกติ
อืม อืม
อืม
นะครับแล้วก็ ต้องสอบในห้องที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก
อืม
อืม
ทำนองนี้ครับมีประตูทางเข้าทางออกหรือการกันบุคคล นะครับ
ค่ะก็ไม่ต้องกังวลนะคะน้องๆหลายคนอาจจะกังวลกลัวว่าจะพลาดโอกาสในการ
ใช่
ครับ
ที่จะสอบข่าวในระดับมัธยมศึกษาที่นี่อย่างช่วงสถานการณ์โควิด-19 ที่ผ่านมามันพ่อบอกว่ายังมีบางโรงเรียนใช่ไหมคะที่เขาพลาดโอกาสในการที่จะรับนักเรียนเข้าเรียนในโรงเรียนด้วย
ครับสำหรับปีนี้นะครับโรงเรียนในเครือข่าย จุฬาภรณราชวิทยาลัย
ค่ะ
ซึ่งมีทั้งหมด12โรง
อืม
และก็อยู่ในความรับผิดชอบของผม1โรงก็คือโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์
อืม
วิทยาลัยสตูล นะครับ จริงๆแล้วโรงเรียนเราเนี่ยครับ ต้องรับนักเรียนเสร็จแล้ว
อืม
นะครับแต่เนื่องจากปีนี้ การสอบในครั้งแรก ซึ่งเป็นการสอบโครงการอัจฉริยะด้านวิทย์คณิต
ค่ะ
ค่ะ
ที่ใช้ระบบออนไลน์
อืม
อืม
นักเรียนเข้าไม่ถึง
อ
อื
ื
ม
ม
นะครับนักเรียนเข้าไม่ถึง ดังนั้นจึงต้องยกเลิก การสอบแบบเดิม
ค่ะ
อืม
และก็กำหนดวันสอบใหม่ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ในวันที่
อืม
19มีนาคมนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูล รับผิดชอบนักเรียนอยู่4จังหวัด
ค่ะ
ค่ะ
1นราธิวาสนะครับเราไปจัดสนามสอบ ที่โรงเรียนเมืองนราธิวาส
ค่ะ
อืม
2จังหวัดปัตตานี
อืม
เราไปจัดสนามสอบไอที่โรงเรียนเมืองปัตตานี
อืม
3จังหวัดยะลา ไปจัดสนามสอบที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติยะลา และ4จังหวัดสตูล
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียน ก็ใช้สถานที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยสตูลเป็นสถานที่สอบ
อื
ก็
อืม
ม
เป็นการสอบ ที่ใช้ระบบปกตินะครับ
ค่ะ
ให้โอกาสเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงให้โอกาสเด็กที่ติดเชื้อเข้าสอบเหมือนกับโรงเรียนทั่วไปครับ
อืม
โอ้ดีมากเลยนะคะนี่หลายๆคนในแฟนเพจก็บอกว่าเป็นโอกาสที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เข้ารับนักเรียนนะคะที่นี่ยังภาพรวมของการรับนักเรียนไหมในปีการศึกษา65ในภาพรวมนะคะเรามีแนวปฏิบัติเป็นเพื่อคะผอ
ใช่ค่ะ
ในปีนี้นะครับก็เหมือนกับปีอื่นๆนะครับก็คือ
ค่ะ
เรามีห้องเรียนเพียงพอสำหรับเด็กนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่6หรือ
ค่ะ
ค่ะ
จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่3
อืม
อืม
ที่จะเข้าเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 และมัธยมศึกษาปีที่4ครับ
ค่ะ
อื
อืมก็คือเป็นภาพรวม
ม
เป็นภาพ
ใช่ค่ะ
นะคะอืม
รวมครับ
ทีนี้อันนั้นก็คือเป็นในส่วนของลักๆในสงขลาแล้วก็สตูลนะคะทีนี้มาเลยในส่วนของโรงเรียนในเขตพื้นที่กันมานะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมาส่งโรงเรียนนะคะก็คือโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาค่ะหรือว่าโรงเรียนยอโซนะคะต้องบอกว่าโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนมัธยมตอนที่มีการแข่งขันที่ว่าอีสอบเข้าเรียนเนี่ยสูงเลยนะคะวันนี้ผอ.ก็มาโดยตนเองเลยถามผอ.เลยค่ะว่าความพร้อมในการรับนักเรียนปีการศึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2565 ตอนนี้เนี่ยทางโรงเรียนมีความพร้อมถึงไหนแล้วคะ
ครับ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ครับ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูง
ค่ะ
ทางโรงเรียนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับ
อืม
พอเห็นถึงความห่วงใยของผู้ปกครองเห็นถึงข้อกังวลของผู้ปกครองครับ
ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลญาเนี่ยจะเปิดรับนักเรียน2ระดับครับคือระดับม.1 และระดับม.4
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของระดับม.1 เนี่ยจะรับจากนักเรียนที่จบป.6 จากโรงเรียนต่างๆ
อืม ค่ะ
ทั้งในพื้นที่บริการและก็นักเรียนทั่วไปนะครับ
อืม
อืม
ส่วนระดับชั้นม.4 เนี่ยเนื่องจากว่านักเรียนระดับชั้นม.3 เดิมของเรียนมีอยู่เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
โรงเรียนจึงรับเฉพาะนักเรียนม.3 เดิม
อ๋อ
ตามศักยภาพที่นักเรียนจะสามารถเรียนได้
ค่ะ
ค่ะ
ตามแผนการเรียนครับเช่นแผนการเรียนวิทย์คณิต
อืม
แผนการเรียนวิทย์วิศวะแผนการเรียน
ค่ะ
ศิลป์คณิตแผนการเรียนเหล่านี้จะดูตามศักยภาพของนักเรียนครับ
อืม
อืม
การข้อลงรายละเอียดในส่วนของระดับชั้นม.1 ครับ
ค่ะ
ซึ่งม.1 เนี่ย มีอัตราการแข่งขันที่สูงมากครับ
อืม
ในรอบที่ผ่านมาโรงเรียนได้รับนักเรียนโครงการ SMA ครับ
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้มีการประกาศผลไปแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่านักเรียนสมัครถึง600กว่าคน
โอ
โรงเรียนสามารถ้รับได้72คนครับเป็นการแข่งขันที่สูง
อืม อืม
ค่ะ
ที่นี่เข้าใจว่าในรอบต่อไปซึ่งเป็นโรงเรียนปกติเนี่ยก็จะมีการแข่งขันที่สูงเช่นกัน
ค่ะ
โรงเรียนจึงรับนโยบายจากเขตพื้นที่
อืม ค่ะ
ในการสร้างโอกาสให้กับนักเรียนและให้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมกับนักเรียนทุกคนครับ
อืมยัง
อืม
ในการรับนักเรียนม.1 เนี่ยครับ
อา
ก็วันนี้เป็นวันแรกครับ
ค่ะ
ค่ะอืม
ก็จะมีระยะเวลารับจนถึงวันที่13เพราะนั้นท่านผู้ปกครองที่สนใจจะนำบุตรหลานมาสมัครเรียนนะครับก็ให้ไปตามกำหนดเวลานะครับวัน
ค่ะ
ค่ะ
ที่9ถึง13มีนาจะเป็นช่วงของการรับนักเรียนครับ
อืม อืม
อืม9ถึง 13มีนาเนี่ยเป็นในส่วนของม.1
ม.1 โรงเรียนปกติครับ
ค่ะอ๋อแต่ว่าอย่างส่วนของม.4
อืม
ถึงม.6
หมอจ้ะ
ก็คืออย่างที่ผอบอกอาจจะต้องเป็นโควตาของนักเรียนที่อยู่ใน1ถึง3ของยศอยู่แล้ว
ครับขณะนี้ก็อยู่ในกระบวนการรับเช่นเดียวกันครับ
อ๋
อ๋
แต่ว่า
อ
อ
เป็นการรับนักเรียนภายในซึ่งไม่ได้
อ๋อ
อืม
ประกาศรับจากนักเรียนข้างนอกครับ
ภายนอกอืม
อืม
ครับ
ค่ะถึงแต่ละโครงการของนักเรียนนะคะมีแบบโครงการห้องเรียนพิเศษหรือว่าเป็นโครงการแต่ละโครงการเนี่ยมีอะไรมั่งคะผอ
ซึ่ง ครับครับ ข้อลงรายละเอียดเรื่องรับสมัครเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โรงเรียนจะใช้วิธีรับสมัครแบบออนไลน์ครับเพราะไว้สอดคล้องกับสถานการณ์
อ๋อ ค่ะ
เพราะนั้นผู้ปกครองก็เข้าไปในเว็บไซต์ของโรงเรียนแล้วก็จะมีลิงก์ในการรับสมัครผู้
อืม
ค่ะ
ปกครองก็สามารถดำเนินการตามนั้นได้เลยครับ
ในส่วน
มัน
อืม
นี้เราต้องพิมพ์เข้าไปว่าพันปรือค่ะเพื่อว่าผู้ปกครองกำลังเล่อยู่นะ
จะมี ก็ www.yso.ac.th ครับ
เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
เป็นภาษาอังกฤษครับก็อาจจะพิมพ์ชื่อเป็นเว็บไซต์โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาก็ได้ครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีลิงก์มีคำแนะนำในการสมัครหรือถ้าผู้ปกครองมีประเด็นที่เป็นปัญหามี ข้อติดขัดเนี่ยก็สามารถสอบถามไปยังทางโรงเรียนได้ครับจะมีเบอร์โทรศัพท์ซึ่งขึ้นไว้ในเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยการประชาสัมพันธ์ต่างๆก็จะมีผ่านทางป้ายประกาศ
อืม
อืม
ใครขับรถผ่านไปหน้าโรงเรียนเนี่ยก็จะเห็นป้ายประชาสัมพันธ์ครับก็สามารถที่จะติดตามจากทางนั้นได้ครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ข้อที่เป็นคำถามในเรื่องของโรงเรียนต่างๆเนี่ยครับ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาเนี่ยจะมี กลุ่มนักเรียนอยู่2กลุ่มครับคือกลุ่มห้องเรียนพิเศษกับ
ค่ะ
อืม
กลุ่มห้องเรียนปกติ
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มห้องเรียนพิเศษเนี่ยจะมีโครงการห้องเรียนพิเศษที่ส่งเสริมด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือเรียกย่อๆว่า SME ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในระดับม.1 2โรงเรียนระดับม.4 1โรงเรียนครับ
อ
กระบืวนการในการจัดการศึกษาหลักนั้นเนี่ยก็มีความเป็นพิเศษครับ
ม ค่ะ
ค่ะ
มีหลักสูตรที่เป็นพิเศษส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีโครงการและกิจกรรมเสริมให้กับนักเรียนซึ่งมีตัวอย่างหลายอย่างครับยกตัวอย่างเช่น การเรียนเสริมข่ายวิชาการ
อืม
หรือการศึกษาดูงานในแหล่งเรียนรู้ต่างๆครับก็
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นกิจกรรมที่เพิ่มเติมให้กับนักเรียนซึ่ง
อืม
สร้างความพร้อมให้นักเรียนที่จะก้าวต่อไปเรียนในคณะวิทยาศาสตร์หรือคณะที่เกี่ยวข้องในระดับอุดมศึกษาต่อไปครับ
อืมทีนี้พอค่ะนิดเดียวค่ะความแตกต่างระหว่างความเหมือนระหว่างห้องเรียนทั่วไปกับห้องเรียนในโครงการพิเศษเนี่ยมันเหมือนหรือว่ามันแตกต่างกันมันเผื่อมั้งคะ
อืม
ครับส่วนที่เหมือนกันก็ว่ากันไปตามปกติครับแต่มีส่วนที่พิเศษครับ
ค่ะ อืม
คือนักเรียนของห้องเรียนพิเศษนะครับจะมีจำนวนนักเรียนต่อห้องน้อยกว่า
ค่ะ
อืม
ซึ่งทำให้การดูแลการจัดการเรียนรู้เนี่ยได้ มีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีโครงการหรือกิจกรรมต่างๆที่สร้างศักยภาพให้กับนักเรียน
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ปกครองต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ
อื
<laughs> เป็นเรื่องของการสร้างแหล่งเรียนรู้เรื่องของการนำนักเรียนไปสู่แหล่งเรียนรู้
ม ค่ะ
หรือกิจกรรมเสริมต่างๆการทำแลบการทำโครงงานการทำวิจัยนะครับก็ต้อง
อ๋อ
อืม
ใช้วิทยากรหรือทรัพยากรมากขึ้นครับ
อื
ค่ะนั่นเป็นส่วนของหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาหรือว่ายอซอนะคะทีนี้มาในส่วนของโรงเรียนจะนะชนุปถัมภ์กันมั้งค่ะตอนนี้ความพร้อมในการรับนักเรียนในปี65เนี่ยเป็นผือมั้งคะผอ
ม ค่ะ
ค่ะในส่วนของความพร้อมก็คงจะเหมือนกันนะคะเรื่องของการรับนักเรียน
ค่ะ
ค่ะ
ในลักษณะของนักเรียนห้องเรียนทั่วไป
อืม
สำหรับโรงเรียนจะนะชนูปถัมภ์ก็ อธิบาย สิ่งที่แตกต่างจากโรงเรียนแข่งขันสูงสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากโรงเรียนจนะชนูปถัมภ์เนี่ย ถูกเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ
อื
อืม
ม
นะคะของจังหวัดสงขลาในปีงบประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
2565 ข้อลาวเทมาสักนิดนึงว่าใส่ต้องเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพ
ค่ะ
มันเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้ต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพของนักเรียน
อืม ค่ะ
อืม
อยู่3ลักษณะนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นระดับประถมศึกษา เขาเรียกว่าโรงเรียนคุณภาพของชุมชน
อ
นะ
ืม
อืม
คะเนื่องมาจากว่าโรงเรียนณปัจจุบันเนี่ยนะคะมีโรงเรียนที่มีขนาดเล็ก
ค่ะ
เนื่องมาจากว่าจำนวนประชากรในวัยเรียนลดลง
ค่ะ
ทำให้โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยมีจำนวนมาก
อืม
ดังนั้นเขาก็ต้องการที่จะ ควบรวมโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนเครือข่าย
ค่ะ
นะคะโดยเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนที่จะบริหารทรัพยากรรวมกัน
อืม
กับโรงเรียนเครือข่ายที่มีขนาดเล็กนั่นคือลักษณะที่หนึ่งอยู่ในระดับประถมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะที่สองก็คือโรงเรียนสแตนด์อโลนนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีลักษณะพิเศษคืออยู่ถิ่นทุรกันดารอยู่ไกลการเดินทางลำบาก
อืม ค่ะ
ในปะเนี่ยค่ะโรงเรียนนี้สปท.กระทรวงศึกษาธิการเขาก็จะส่งเสริมสนับสนุน
อืม
ให้เป็นกรณีพิเศษไม่สามารถไปเรียนที่อื่นได้
ค่ะ
โรงเรียนที่3เนี่ยค่ะก็คือโรงเรียนจนะชนูปถัมภ์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นโรงเรียนระดับมัธยม
ค่ะ
อืม
เขาให้ชื่อว่าโรงเรียนมัธยมดีสีมุมเมือง
อืม
นะคะเพื่อต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน
ค่ะ
โดยเฉพาะโรงเรียนในรอบนอกรองรับนักเรียนในโรงเรียนประถมและก็โรงเรียนขยายโอกาส
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็มีอยู่จำนวนมากเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็รองรับนักเรียนที่ว่าพลาดโอกาสจากการที่เขาเข้าไปสอบในโรงเรียนในเมืองที่มีการแข่งขันสูง
ค่ะ
นะคะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่อยู่รอบนอกดังนั้นเราก็ต้องรองรับเด็กที่พลาดโอกาสตรงนี้
ค่ะ อืม
เขาได้มีที่เรียน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ โรงเรียนก็ต้องมีสร้างความพร้อมในเรื่องของครูบุคลากรการบริหารจัดการรวมทั้งภาคีเครือข่ายของชุมชนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองว่าเมื่อเขาพลาดจากโรงเรียนที่เขาคิดว่าดีที่สุดสำหรับเขาแล้วก็ยังมีโรงเรียนคุณภาพที่อยู่ใกล้บ้านนะที่สามารถรองรับเขาได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะดังนั้นณตอนนี้เราก็เปิดรับเป็นวันแรกเช่นเดียวกันนะคะตามประกาศของสปท.นะคะรับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศ
ค่ะ
อืม
คือ9ถึง13 มีนาคม
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็พร้อมที่จะรองรับเด็กที่จะเข้ามา แล้วก็ถ้าหากว่ามีจำนวนมากขึ้นเราก็เตรียมความพร้อมไว้แล้วค่ะ
ยังช่องทางที่จะรับสมัครเนี่ยมีช่องทางได้
อืม
ช่องทางการรับสมัครก็เช่นเดียวกันกับของยสนะเดี๋ยว
มั้งคะผอ ค่ะ
ค่ะ
นี้การเผยแพร่ก็หน้าเว็บไซต์
ค่ะ อืม
ของโรงเรียนเพจสภานักเรียนนะ
โรงเรียน
ค่ะ
คะ www.janachanu.ac.th ค่ะ
อืม
PH
ซึ่งจะมีเมนูการรับสมัครนักเรียนปีการศึกษา
ค่ะ
2565 หรือสามารถสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์นะคะ
อืม
074 890 505 ค่ะ เป็นเบอร์โทรของโรงเรียนที่สามารถให้คำปรึกษาและตอบข้อซักถามของ
ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองที่สนใจจะส่งลูกเข้าเรียน ในโรงเรียนจะนะชนูปถัมภ์ได้ค่ะ
นี่ก็เป็นความพร้อมของทั้งสองโรงเรียน
อืม ใช่แล้วค่ะทีนี้ล็อกมาทีผอ.สังกรกันบ้างค่ะ
ค่ะ
เมื่อนักเรียนที่เขาสอบได้เนี่ยก็แล้วไปนะพี่โอแต่ว่านักเรียนที่ว่าสอบไม่ได้นี่แหละค่ะผอ.ค่ะเขาอีทำบันปรืออีไปไหนได้บ้างในส่วนนี้เรามีการรองรับพันผือบ้างคะ
อืม ออกฮัก
ครับก็ดังที่ ท่านผู้อำนวยการที่วิทยาได้บอกนะครับ
ค่ะ
ว่าเราเนี่ย มีความพร้อมนะที่จะรับนักเรียนที่จบชั้นป
ค่ะ
อืม
.6 ทุกคน
ค่ะ
นะครับเข้าเรียนชั้นม
ค่ะ
อืม
.1 แต่เนื่องจากว่า ค่านิยมของพ่อแม่ผู้ปกครอง ก็ ต้องการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ เราก็พยายามทำโรงเรียนให้มีคุณภาพเท่าเทียมกัน
อืม
แต่ยังไม่สามารถสนองตอบต่อความต้องการนั้นได้ทั้งหมด
อืม
อืม
ดังนั้นเมื่อมาสอบคัดเลือก แล้ว พลาดหวัง เราก็มี ศูนย์
อืม
ที่รองรับเด็ก กลุ่มที่ไม่มีที่เรียน
ค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะไปลงชื่อลงทะเบียนนะครับได้ที่สำนักงานเขต ที่สพม.สงขลาสตูลนะครับ
อืม
หรือจะส่งไปทาง ช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ www
ค่ะ อืม
spm นะครับสงขลาสตูล
ค่ะ
.go.th
อืม
นะครับ เราก็จะมีคณะกรรมการ มา ดำเนินการที่จะ ส่งเด็กนักเรียนไปยังโรงเรียนต่างๆของเราในสังกัดของเรานะครับ
ค่ะ
อืมเพราะ
การ
อืม
ฉะนั้น
รับประกันเรื่องที่เรียนได้ทุกคนครับ
น้องๆก็ไม่ต้องข้องใจว่า
อืม อีไม่มีที่เรียน
ไม่ได้ที่นี่แล้วจะไม่มีที่เรียนจะเรียนไม่ทันเพื่อนในภาพรวมก็เตรียมแผนในการรองรับไว้แล้วนะคะที่ใน
ใช่ค่ะ
ครับผม
ส่วนของยอซอเห็นว่ามีการรับนักเรียนแบบเงื่อนไขพิเศษอย่างเงื่อนไขพิเศษที่บอกเนี่ยพิเศษพันผือคะผอ
ครับโดยภาพรวมของยอซอนะครับก็จะมีหลายประเภทนะครับ
ค่ะ
นักเรียนพื้นที่บริการนักเรียนกลุ่มทั่วไป
อืม
แล้วก็นักเรียนความสามารถพิเศษแต่อีกส่วนหนึ่งที่ผู้ปกครองให้ความสำคัญเป็นอย่างมากก็คือการรับนักเรียนเงื่อนไขพิเศษครับ
อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่สพท.กำหนด
ค่ะ
อืม
แล้วก็แต่ละโรงเรียนเนี่ยได้ทำเสนอไปยังเขตพื้นที่ก็ได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่ซึ่งอาจจะแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีเงื่อนไขพิเศษที่แตกต่างกันไปครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วใกล้เคียงกันครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งประการที่หนึ่งเนี่ยก็คือนักเรียนที่อยู่ในอุปการะของผู้บริจาคที่ดินและสิ่งก่อสร้าง
อืม ค่ะ
เพื่อจัดตั้งโรงเรียน
อืม
ซึ่งถือเป็นเงื่อนไขที่มีข้อตกลงกันมาก่อนตามมติครม.ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ประการที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองคือนักเรียนเป็นผู้ยากไร้ หรือเป็นผู้ด้อยโอกาสเช่นที่โรงเรียนยอซ้อเนี่ยก็จะรับนักเรียนพิการทางสายตาครับ
อืม
ซึ่งเรามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็นักเรียนจะเป็นโครงการเรียนรวมกับนักเรียนปกติครับ
ค่ะ
ส่วนที่3ก็คือบุตรของผู้เสียสละเพื่อชาติ
ค่ะ
หรือประสบภัยพิบัติที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษครับ
ค่ะ
เช่นเกิดเหตุการณ์ซ้ำจังหวัดภาคใต้เป็นลูกที่กำพร้าพ่อแม่อันนี้ก็อาจจะสามารถที่จะมาใช้สิทธิ์ในการเข้าเรียนโรงเรียนยอซ้อได้ครับ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
ประการที่4คือบุตรข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็ถือเป็นสวัสดิการของข้าราชการในโรงเรียนครับ
อืม
และประการสุดท้ายก็คือนักเรียนที่อยู่ในอุปการะของผู้เสียสละหรือผู้ทำคุณประโยชน์ต่อโรงเรียนอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งในขั้นตอนของการมีความประสงค์จะสมัครเงื่อนไขพิเศษนะครับในขณะที่นักเรียนสมัครแบบออนไลน์
อืม ค่ะ
ก็จะต้องติ๊กในส่วนของเงื่อนไขพิเศษถ้ามีความประสงค์นะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีหนังสือรับรอง
อืม
โดยการวิธีแนบไฟล์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ
จากองค์กรต่างๆเช่นคณะกรรมการทางศึกษา
อืม
สมาคมผู้ปกครองและครูกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองชมรมศิษย์เก่าหรืออื่นนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นข้อการันตีว่าผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ครับ
อืม
แต่เป็นจำนวนที่ไม่มากนะครับเป็น
ก็มีรองรับอยู่ ค่ะ
ค่ะ
จำนวนที่ไม่มาก
เห็นผอแค่บอกเลยว่าไม่มากมีจำนวนจำกัดถ้าเป็นไปได้ก็ให้มาติดต่อกับทางโรงเรียนก่อนในเบื้องต้น
<laughs> ครับครับ ครับ พอโดยส่วนใหญ่ภาพรวมนักเรียนที่ได้เข้าเรียนยอซ้อเนี่ยระดับม.1นะครับ
ค่ะ
ประมาณ500-600คนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นการสอบ
อืม
ใช
ตามปกติครั่บ
ค่ะ
เพราะนั้นผู้ปกครองก็เตรียมลูกหลานได้มีความรู้ความสามารถไปแข่งขันโดยการสอบครับ
ทีนี้รายละเอียดวันนี้เยอะค่ะแต่ว่าเวลาของเรามีหน่อยเดี๋ยวขออีกนิดนึงสำหรับท่านผอทางโรงเรียนจะนะมีเป็นโครงการอย่างผอบอกว่าถ้าเกิดมาสมัครที่โรงเรียนนี่คือแน่นอนว่ารับอยู่แล้วแต่ว่าของจะนะเนี่ยจะโดดเด่นกว่าโรงเรียนอื่นๆคือเป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนประชารัฐด้วยอยากให้ผออธิบายสั้นๆสักนิดนึงเพราะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าสามารถกินนอนที่โรงเรียนได้เลย
ค่ะสำหรับโรงเรียนจะนะชนูปถัมภ์นอกเหนือจากโรงเรียนปกติเมื่อกี้ตามที่ทุกท่านทราบแล้วนะคะก็มีนักเรียนในโครงการประชารัฐ
ค่ะ
นะคะซึ่ง เป็นโครงการของสปชตนะคะเป็นศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ในส่วนตรงนี้เด็กที่จะสมัครเข้ามาที่โรงเรียนจะนะชนูปถัมภ์เนี่ยนะคะรับได้จำนวน44คน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นนักเรียนชาย24คนนักเรียนหญิงอีก20คนซึ่ง
อืม
ค่ะ
มี คุณสมบัติของเด็กที่จะสมัครได้นะคะก็คือครอบครัวของผู้ปกครองมีรายได้นะคะไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี
อื
นะคะแล้วก็เด็กก็อาจกรณีที่2อาจจะถูกทอดทิ้งไม่มีผู้อุปการะหรืออาศัยกับ
ม
คุณตาคุณยายคุณปู่คุณยา
ค่ะ
ค่ะ
ที่ รู้สึกแล้วจะไม่ปลอดภัย
อืม
อืม
ด้วยในการดูแลนะคะประเด็นที่3ก็คือได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่
อืม
เนี่ยเด็กที่มีคุณสมบัติเหล่านี้นะคะสามารถสมัครได้
อื
โดยโรงเรียนจะมีสวัสดิการให้นะคะอย่างเช่นค่าอาหารฟรี 3 มื้อ
ค่ะ
ค่ะ
เช้ากลางวันเย็นแล้วก็มีที่นอนนะคะที่นอนอุปกรณ์เครื่องจ่ายเลยครบครันหมดเลยมีห้องครัวข้าวของแล้วก็อยู่ภายใต้สถานการณ์การดูแลความปลอดภัยจากการแพร่เชื้อโควิด
พร้อมทุกอย่าง
ค่ะ
-19 ด้วยมีการตรวจ ATK ให้เด็กก่อนเข้าผักเทหอแล้วก็
ค่ะ อืม
อืม
ประสานกับรพ.สต.
ค่ะ
ที่มาคอยดูแลกำกับเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้นะคะจากที่การแพร่ระบาดตลอดมาเด็กในโครงการที่มาพักนอนยังไม่เกิดการแพร่ระบาดเลยค่ะ
ค่ะ อ
อืม
แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือด้านวิชาการและทักษะอาชีพซึ่งอันนี้คาดไม่ได้นะคะเด็กก็จะมีครูผู้ดูแลหอพักทั้งหญิงทั้งชายนะคะแล้วก็ได้รับการส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ืม ค่ะ
อื
เด็กสามารถมี
นี่
ม
อาชีพเลี้ยงรายได้เป็นของตัวเองค่ะ
พร้อมทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าหันไปเลยเวลาเราใจหายวาบเลยแมทเวลาเนี่ย
อืม มันเวลาเดินเร็วมากเลย
ขออนุญาตใช้โอกาสนี้สรุปแทนเลยนะคะว่าในส่วนของสพม.สงขลาแล้วก็สตูลตอนนี้พร้อมแล้วนะคะในการที่จะรับนักเรียนเข้าเรียนทางในระดับม.1
ใช่ค่ะ
แล้วก็ม.4 ของโรงเรียนในสังกัดท่ามกลางมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดแล้วก็ที่สำคัญมีแผนในการรองรับนักเรียนในโอกาสที่จะอกหักจากโรงเรียนที่ว่างหรือว่าไม่ได้ส่อบได้ในโรงเรียนที่ตัวเองตั้งใจไว้ก็จะมีแผนรองรับในการที่จะกระจายนักเรียนไปยังโรงเรียนต่างๆเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่ามีที่เรียนทุกคนแน่นอนค่ะวันนี้เวลาแมทแล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ใช มันค่ะ ใช่แล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เวลาแมทแล้วนะคะวันนี้ส้มโอน้องเศร้าหน่วยพรมโดยผู้ร่วมรายการแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ